นี่มองพักแล่มมองพักแลมเขาเขางามค่ะมองพักแลมกันเลยปีนี่เกี่ยวเขาเราเฟื่องลงนี่เลยตั้งเข็มมองตั้งเข้มน้ำไหลคัะปีนี ตาไม่ตาลูกป่าป่ะที่นี่แม่ป่าได้แค่ไหนเมื่อไม่เห็นแม่ป่าเลยเหรอเพื่อนมามีแต่ลูกมันแม่มันไปหมดแล้วม,มันไปหมดแล้วน้นต้นกล้วยนวล ก๋วยน้อนกม่มหกยกวยนกวยะหินข้าวรงหน้าเต็ีมกกนข้ว่งหนาุแลเอาเอาเอาี่ตั้งไวจ้จนว่าเต็มนนำใส่ไงคนดีไรคนนะนำเต็มองเลยมือนำใส่เลยขอบคุ วิธีบรรน,นอก